ปลื้ม แม่อยู่ในแคว้นที่รบชนะ แต่แคว้นที่แพ้เนี่ยเขาชาวเมืองเขาทุกข์ยากเขาก็ฝังใจ เนี่ยแม่เป็นหนึ่งในนั้นก็มาเจออย่างนี้บ้าง ผู้นำประเทศเยอรมนี ในสงครามโลกครั้งที่สองนี่อย่าลืมเรากำลังเป็นตุเป็นตะนะ
ครับ
สั่งฆ่าชาวยิวเป็นจำนวนมากอย่างสยดสยอง เพราะนี่เรากำลังเรียนเรื่องกฎแห่งกรรมนะกฎแห่งการกระทำ ทางกายทางวาจาทางใจล้วนมีผลทั้งสิ้น ที่สั่งฆ่าชาวยิวเป็นจำนวนมากอย่างสยดสยองเพราะ เกิดจากการจองเวรมาในอดีตชาติใกล้ๆนี้ โดยในยุคนั้น อดีตท่านผู้นำเนี่ย ได้เคยไปเกิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง โดยจะเป็นผู้นำของหมู่บ้านนั้นสืบตอบจากพ่อ หรือผู้นำเผ่าเผ่าหนึ่งเนี่ย ในจำนวนหลายเผ่าที่กระจายกระจายกัน หมู่บ้านนั้นก็คือเผ่าเผ่าหนึ่งเนี่ย
ครับ
แต่ท่านผู้นำท่านนี้ ไปเกิด อยู่ในเผ่าหนึ่งซึ่งพ่อเป็นผู้นำเผ่า
ครับ
แล้วก็สืบทอดการเป็นผู้นำเผ่าแทนพ่อ
ครับ
หลังจากพ่อเสียชีวิตไปแล้ว ในในในใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆเนี่ย เนี่ยเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งในจำนวนหลายๆเผ่าที่กระจายกระจายกัน ได้ถูกกษัตริย์ยิวโบราณ ส่งกองทัพมารุกราน และทำลายทรัพย์สินของเผ่า ในเผ่าเนี้ย แล้วก็กวาดต้อนบุคคลในเผ่าไปเป็นเชลย กษัตริย์ยิวโบราณนั้นเพราะนั้นช่วงใกล้ๆนี้เองเนี่ย จึงทำให้อดีตผู้นำเผ่า อดีตผู้นำเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำเผ่าในตอนนั้น เกิดความแค้นและผูกพยาบาท โดยตั้งใจมั่นอย่างแรงกล้าว่าสักวันหนึ่งจะต้องแก้แค้นคืนให้ได้ถ้าได้โอกาส โดยจะฆ่าไม่ให้เหลือเลย ทั้งเผ่าพันธุ์เพราะมาฆ่าเผ่าพันธุ์เรา
ครับ
การจะมาเป็นผู้นำนี่จะต้องมีบุญเก่ามาเนี่ย
ครับ
แต่อย่าลืมยังไม่หมดกิเลส นะจ๊ะ
ครับ
เมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เข้ากิเลสก็ได้ช่อง ความแค้นความผูกพยาบาท
ครับ
ตั้งใจมั่นอย่างแรงกล้าสักวันหนึ่งจะต้องแก้แค้นคืนถ้าได้โอกาส โดยจะฆ่าไม่ให้เหลือเลย รวมกับเหตุการณ์ในปัจจุบันดังที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์ที่เราทราบอยู่แล้ว จึงทำให้ในชาตินี้เมื่อมาเกิดเป็นผู้นำด้วยบุญเก่า ที่สงเคราะห์โลกในหลายหลายชาติมารวมส่งผล สงเคราะห์โลกช่วยคนยากคนจนสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรต่างๆพวกนั้นน่ะ ทำมาหลายหลายชาติ บุญหลายๆชาติมารวมส่งผลกันในชาตินี้ จึงได้เป็นผู้นำ เห็นไหมจ๊ะเพราะบุญอย่างเดียวเนี่ย เมื่อมาเป็นผู้นำแล้วจิตที่ผูกพยาบาท ที่ผูกเวรเนี่ย ได้ทำให้เกิดความนึกคิดเป็นแหล่งกำเนิดของความคิดคำพูดและการกระทำ จิตที่ผูกพยาบาทข้ามชาติมา จองเวรมา ส่วนชาวยิวที่ถูกฆ่าหมู่ก็ต่างคนต่างก็มีกรรมเป็นของตนเองหลากหลาย แต่โดยรวมจะมีกรรมปาณาติบาต
อืม
ที่เคยสั่งฆ่าคนหรือฆ่าเองมาไม่มากก็น้อยจ้ะฆ่าสัตว์มั่ง
เออ ครับ
ฆ่าคนมั่งฆ่าอะไรต่างๆฆ่าเองมั่งสั่งคนอื่นฆ่ามั่ง หรือกรรมอย่างอื่นหลายๆกรรมหลากหลายทีเดียวแต่กรรมหลักๆคือกรรมปาณาติบาต เนี่ยมาส่งผลแล้วมารวมกันเกิดในพร้อมๆกัน อดีตผู้นำตายแล้วก็ไปอยู่ในอเวจีมหานรก ด้วยกรรมปาณาติบาต ทั้งหมด ที่ทำสงครามฆ่าคน โดยมีร่างกายใหญ่โตปานภูเขา ในจอมันนิดเดียวนะ
ครับ
แต่ตัวจริงโตขนาดภูเขาใหญ่ๆอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมหกด้าน
อ่า
หกด้าน
ครับ
เป็นกล่อง หกด้านนะ
ครับ
เพื่อออกไม่ได้ แล้วในนั้นก็มีจะมีแก๊สไฟกรดที่ร้อนแรงมากๆเผาไหม้อยู่ตลอดเวลา ทุกข์ทรมานมาก จะต้องอยู่ในมหานรกนี้เป็นกัปเลยจ้ะ
ครับ
นี่เป็นกัป เพราะฉะนั้นพระเตมี จึงยอมเป็นใบ้ไง
ครับ
ไม่อยากเป็นผู้นำ เดี๋ยวก็หนีไม่พ้นอย่างนี้ นั่นขนาดไม่ได้ผูกเวรจองเวรใครมานะแต่นี่จองกันมาข้ามชาติแต่ชาติใกล้ๆเนี่ย ต้องอยู่ในนี้อีกนาน
ครับ
แม้แต่